ขอเจริญพรสำหรับวันทำงานที่หลายท่านรู้สึกว่าไปทำงานแล้ววันนี้จะต้องเจอศัตรู ศัตรูที่คอยเบียดเบียนเรา ศัตรูที่คอยทิ่มตำเรา ก็ทำลายศัตรูซะ ทำลายศัตรูมีหลายวิธี ทุบเขา ซึ่งก็จะต้องแตกหักทั้งเขาแล้วก็บาดเจ็บทั้งเรา ก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มรอยแผลมากขึ้น วิธีทำลายศัตรูให้หมดไปจากการทิ่มตำเรา ก็คงจะมีอีกวิธีหนึ่งคือลักษณะของการเจียระไน ค่อยๆเจียระไนตกแต่ง ให้กลายเป็นคล้ายๆกับเป็นพลอย เป็นเพชร เป็นเครื่องประดับ หรือว่าเปลี่ยนรูปร่างเป็นโมบาย แต่ก็ต้องอาศัยความสามารถในการเจียระไน ต้องอาศัยความอดทน ต้องอาศัยทักษะในการเข้าเหลี่ยมเข้ามุม เพราะเชื่อว่าทุกคนก็มีเหลี่ยมมีมุมที่จะเบียดเบียน จะบาดให้เกิดความบาดเจ็บ แต่ถ้าหากว่าเรามีทักษะในการที่จะเจียระไนให้เขาเป็นเพชร หรือเป็น เอ่อเครื่องประดับรูปแบบอื่น ศัตรูก็จะหายไป ท่านทั้งหลายในความเป็นจริงเราคงหนีไม่พ้นกับเรื่องของการที่จะต้องอยู่กับคนที่เบียดเบียนเรา และเขาก็อาจจะมองเราในมุมที่เบียดเบียนเขา ฉะนั้นทำลายศัตรูเสียด้วยการเจียระไนศัตรูให้กลายเป็นอัญมณีที่มีค่า เมื่อเราจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน มันคงมีวิธีเดียว คือรูปแบบของการที่ทำยังไงจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งที่กลับมาฆ่า ขอเจริญพรธรรมะวันทำงานทำลายศัตรูโดยพร้อมเพรียงกัน ขอเจริญพร